สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงาน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจความปลอดภัย ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางจรินพร อินยา ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนจังหวัดให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานและกล่าวมอบนโยบาย นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรการประชุมสัมมนา เพื่อให้ความรู้เรื่องโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมบุคลากรภาครัฐ เพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทย ในรูปแบบออนไลน์ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการตรวจสถานประกอบการพื้นที่อำเภอกงไกรลาศ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย และนางสาวสุชาดาขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมสังเกตการณ์และวิเคราะห์การฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายชลาวุฒิ สิทธิรักษ์ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสุกัญญา ทิมจีน นักวิชาการแรงงาน ร่วมสังเกตการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกอพยพหนีไฟประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพรัตน์ พรหมจิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมลงพื้นที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า มาตรการเปิดให้บริการสถานบริการ สถานประกอบการค้าสถานบริการและร้านอาหาร ให้เป็นไปตามประกาศจังหวัดสุโขทัย วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางจรินพร อินยา ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล จังหวัดสุโขทัย และร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดสุโขทัย ประจำไตรมาส หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานการประชุม นายไพรัตน์ พรหมจิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางทิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสุโขทัย และแผนปฏิบัติการกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวสิริพร โรจน์สุการ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยเป็นประธานการประชุม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ